สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ กรรมการตัดสินเหนื่อยมากนะตอนนี้ กินสตรอเบอรี่ไม่หยุดนะฮะ หลังจากที่หนูคัดเลือกเหลือสองคนนะฮะ คัดออกสี่คนเหลือสองคนไปชิงกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ ตอนนี้กรรมการตัดสินเหนื่อยมากนะฮะช่วงดึก สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ กรรมการตัดสินเหนื่อยมากนะตอนนี้ กินสตรอเบอรี่ไม่หยุดนะฮะ หลังจากที่หนูคัดเลือกเหลือสองคนนะฮะ คัดออกสี่คนเหลือสองคนไปชิงกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ หนูตัดสินเหนื่อยมากนะหนูมาเติมพลังด้วยการ กินสตรอเบอรี่ตอนตีสองนะฮะตอนนี้ โอ้โหสวยเอ้ยอร่อยมาก โอ้โหให้ยายต่อยบ่ให้ยายต่อยหน่วยหนึ่งบ่
กินได้เนี่ยโอ้ ว่าจะไปเอาพาน้องพาน้องมันเอาเข้าไปเลย
ผ่านไหนละพ่อมบ่
เขาห้องน้อง
บ่เป็นยังไงเอาเขาไปเองนะก็อาบน้ำแล้วโดนดีเติบอยู่
ไปนอนก่อนนะคะอร่อยไหมคะโอ้ยกินจังเลย
เห็นยายต่อยเบิ่งเนาะแซ่บปะ
แซ่บปะ แซ่บปะอ่า
หยิกแล้วก็เย็นจัดเอามาจับอืมอ่ะเดี๋ยว แซ่บหลาย เติมพลังตัดสินเมื่อยคักตัดสินเมื่อยคัก อืมโอเค โอ้แซ่บหลายตัดสินเมื่อยคักแต่งสุดแล้วไปนอนรับสวย กินทีละนิดอืม ไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้เอาทิ้งไปเลยตกพื้นแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้โอ้ไปแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่นอย่าลืมนะค่ะมันจะสิบ่ได้มาปลุกเลย
ไม่เอาอะไรไม่ต่อย เอาหมดแล้วเอาเงินสดไปเจ้าอยู่ดิ
เอาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่สิบสามนาทีนะคะพี่น้องนาริตาเข้าห้องแล้วค่ะแต่ว่ายังมานอนนี่พี่น้องยังมานอนเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะปุ่นเขาเรียกรองเท้าไว้เพิ่นมาใส่แล้ว เออออกมาซาของเข้าไปเลี้ยวพี่น้อง เข้าไปเลี้ยวบ้านนอนเนี่ยจอดฟังเสียงอยู่ว่าสิออกมาอีกบ่ เพิ่นก็เที่ยวออกมา บ่ทันนอนเด้บ่ทันหยอดถอดเด้เพิ่น ตอนนี้ก็อยู่สองคนกับน้องโกกีนะ โกกีเพิ่นก็รีแลกซ์เบิ่งรายการเบิ่งหนังมันไปพี่น้อง อยู่สองคนนะคะก็ก็นายตาแล้วก็พี่แบร์นะเข้าห้องไปแล้ว น้ำตาลก็อยู่กรุงเทพแม่แอนก็อยู่ข้างล่าง อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยู่ข้างล่างพากันฉลองกันวันเกิดน้องเตยพี่น้องบ้านขึ้นมา ก็อยู่กันแค่นี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะก็มาฝากนะพรุ่งนี้นะคะฝากติดตามการแข่งขันนักร้องใหม่ของวงแสงทองฟินแลนด์เราด้วยนะคะว่าผู้ใดสิใดพี่น้องฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ